วันนี้มาร่วมงานแถลงข่าวเทศกาลดนตรีค่ะ
อ๋อที่ไหนนะคะ
ที่สวนสันติชัยปราการค่ะ
ว้าววันนี้มาในชุดอะไรคะเนี่ย
เอ่อชุดอะไรดีโทนร้อนหวานหวาน
แต่เวลาเปลี่ยนไป
ใช่
ว้าวกำลังจะเดินไปใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
ไปเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ไปกัน อยู่ที่สวนสันติชัยปราการค่ะ
คุยเลยค่ะคุยเลย โอ้
นะคะก็ตอนนี้ก็พิธีก็กำลังทำการมีการแสดงกันอย่างสนุกสนาน ใช่
อืม
แล้วก็ตอนนี้กำลังมีการแสดงโชว์มายากล
อืม
ที่เกิดขึ้นมาแถวๆนี้แหละครับ ครับก็อย่างที่ท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับกล่าวอยู่บ่อยๆว่าเมืองเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งก่อสร้างเมืองที่มีคุณภาพคือคนคนที่อยู่ในเมืองต้องมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในนโยบายของกรุงเทพมหานครนี่เลยคือเราจะสร้างความสุขให้กับคนกรุงเทพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งท่านครับท่านสุดท้ายนะครับ คุณกฤษนะครับ ตอนช่วงโควิดนะครับ เล่นมีคนมาดูไหมครับ มีคนออกจากบ้านมาดูได้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี
ครับผม
มันไม่ได้เล่นครับคือโอ้ยคนสุดท้ายนะมา พี่พี่พูดสิ่งสำคัญไปหมดเลยอะใช่ไหมครับรุ่นเก่าก็เก้าขุนทองใช่ไหมครับแต่ว่าเราชอบคิดอย่างนี้ครับว่า บ้านเมืองเราจะมีงานศิลปะมีงานดนตรีมีงานพวกนี้ได้ก็ต่อเมื่อมันไม่มีปัญหาปากท้องอ่ะ
ฟังแล้วมัน
แรกก่อนนะครับ นี่คือผู้สนับสนุนนะครับที่เป็น
มันฮึก หนูลองกลับไปฟังดีๆดิขนาดเราไม่ใช่ผู้หญิงเรารู้สึกโอ้โหมีคนร้องเพลงให้ผู้หญิงขนาดเนี้ย
นะครับเครือข่ายต่างๆที่จะทำให้การดำเนินการของกรุงเทพมหานครในครั้งนี้นะครับ
เฮ้ย
ประสบความสำเร็จได้นะครับ
มันจึ้งใจอ่ะ มันทำให้เรามีมีอารมณ์อารมณ์ที่จะพาตัวเองไปต่อให้ถึงจุด คือ บางทีอายุอะมันไม่ใช่
ครับให้สื่อมวลชนนะครับ ได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกกันในบรรยากาศในสวน
หกเจ็ดมัน แต่จุดมุ่งหมายของเราแม่งต้องไป
สันติชัยปราการแห่งนี้นะครับ บรรยากาศดนตรีในสวนของเราในอนาคตนะครับเราจะจัดกันที่นี่ด้วยนะครับ
มันอย่าอย่าหมดฝัน ถ้าเราถ้าเพราะถ้าเรายังไม่มีครอบครัวเนาะ เรายังมีฝันต่อแต่เมื่อไรก็ตามเมื่อมีครอบครัวปุ๊บก็อาจจะต้องฝันไปในอีกทาง มาเพื่อให้เป็นที่ดีขยัน
เอาละครับและขอนะครับกราบเรียนเชิญนะครับทางเครือข่ายนะครับที่นะครับมาร่วมกับเราในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ
ผมเมื่อเราทำดีแล้วเนี่ยอยากจะบอก เฮ้ยลองมาทำเฮ้ยมันเจ๋งว่ะมันสนุกว่ะ มันสุดยอดว่ะ
คุณจิรนันท์บรจักรนะครับ
มันจะได้เป็น
คุณจิรนันท์บรจักรผู้ช่วย
ไอดอลกัน ไม่ใช่เก็บไว้คนเดียวเฮ้ยฉันเก่งฉันจะเก็บ
ผู้ว่าการรถไฟนะครับ ไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ
บอกเฮ้ยลองมาดูดิลองทำสิ
ขอเรียนเชิญนะครับ
ลองไปดูด้านบันเทิงสิ
คุณวัฒนาสิทธิไวยทยาพรครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการงานพัฒนาเชิงพาณิชย์และสื่อสารองค์กรนะครับ
ทำให้เรา ดูไม่แก่ ดู สนุก
บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครมหาชนหรือบี
แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าปล่อยอายุยี่สิบหกไปยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อี เอ็ม นะครับ
แล้วไม่มีการสนุกไม่มี
คุณ วิศวัตรอัมพาเพศครับกรรมการผู้จัดการบริษัทแบงคอกเมโทรเน็ตเวิร์กจำกัดหรือ
ไม่มีดนตรีในในหัวใจ เราก็เริ่มเข้าสู่วัย
บี เอ็ม เอ็ม นะครับ
วัยแก่แล้ว
คุณชาโรจน์
หน้าที่ตรงนี้คือไม่ว่าต่อให้อายุน้อย
น้องน้ำ น้องน้ำอวยพรให้ท่านด็อกเตอร์หน่อยครับ
นี่คืออีกหนึ่งองค์กรภาคีโครงการ Bangkok Street Performer Performer นะครับ ที่จะสนับสนุนกรุงเทพมหานคร
ค่ะแล้วก็มีความสุขในปีใหม่ตลอดทั้งปีเลย
ให้มีนะครับการ
มาก
ว้าวใช้ได
ก็ขอ
้
Performer นะครับที่
อวยพรให้น้องๆอ่า
ครับเชิญเลยครับเชิญ
กรุงเทพมหานครจัดขึ้น
ฝันสิ่งใดก็อย่าเพิ่งลดละ มันไม่ได้เกิดวันเดียวชนะหรือว่าสำเร็จ มันไม่ได้เกิดปีเดียว มันไม่เกิดสิบปี มันอาจจะกี่ปีก็ตาม เพียงแต่ว่าอย่าหยุดฝัน แต่สามารถเปลี่ยนแปลงฝันได้ตลอดเวลา ให้มันเหมาะสมกับ ความที่มันจะเป็น
เอาละครับและมีภาคี
เนาะ และอยากให้มีกำลังใจ
โครงการดนตรีในสวนนะครับมีนะครับมาร่วมอีกนะครับ
อยากให้อยากเป็นคนดี
หลายท่านเลยนะครับ
เป็นคนดีแล้วบอกสังคมเลยว่าฉันดี อย่าเก็บไว้พอกันดีกับการ
นะครับขอ
ปิดทองหลังพระ เอาออกมาจากหน้าพระแล้วบอกเฮ้ยเอาเรามาเหมือนพี่นะ
นะครับขอ เรียนเชิญคุณสิริยาบุญญาธิการนะครับบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีจำกัดนะครับ
เราเป็น ผู้อะไร ผู้บอกว่าเออเนี่ยการทำแบบนี้สิ แล้วมันจะทำให้ตัวเองดีไปด้วย
ลิขสิทธิ์ดนตรีประเทศไทยจำกัดครับ
ครับผม
คุณสิริกรแสนทวีสุขนะครับ
น้องๆรุ่นต่อไปก็จะได้บุญ
ขอเรียนเชิญเลยครับ
ทุกคนนะครับ
ประยุกต์ครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจนะครับ
มีฝันให้ชัด
Spicy Disc ครับ
แล้วก็เดินตามความฝัน
คุณวชิระจำปาน้อยนะครับ
วันนั้นพี่ก็รู้แล้วมันดูออกดูแล้วแหละว่ามี
จาก Senior Distribution นะครับ Space Bar Music Club ครับและตัวแทนศิลปินครับ
เราต้อง ซ้อม เราต้องมั่นใจแล้วเราก็ต้องทำตามฝัน
เชิญเลยครับ
แล้วก็
คุณเมฆแจ็คนะครับ ศิลปินนะครับที่แสดงนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ
สิ่งที่ตัวเองฝัน
ขอเรียนเชิญเลยครับ
พี่พี่เสริมอีกนิดนึงหนูเอามาออกมาโชว์ลูก
แล้วก็ตัวแทนศิลปินค่าย Idol Exchange นะครับ
อย่าไปเก็บไว้ที่หนึ่งที่ใดมันไม่มีประโยชน์
ขอเรียนเชิญครับ
เอามาลง TikTok มาลงโซเชียลเอาให้กระหน่ำว่าฉันเนี่ยทำได้
โอ้ ยังไงดีนะครับ ตอนนี้มีผู้บริหาร TikTok อยู่กับเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราได้ลง TikTok แน่นอนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเอาละครับขอนะครับ ช่างภาพช่างภาพโอเคยังครับ อ่าโอเคนะครับ ศิลปินจาก Music Move นะครับและ Idol Exchange นะเดี๋ยวขออ่ามี action อีกหนึ่ง action ด้วย อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเชิญตัวแทนศิลปินนะครับ ได้นั่งประจำที่นะครับจาก Music Move และ Idol Exchange นะครับ เดี๋ยวเชิญประจำที่ได้เลยนะครับ และ
ครับผม
น้ำนะคะ
พัดนะคะ
ฟ้าค่ะ
ชื่อจริงอะไรกันบ้างเอ่ย
ชื่อน้ำค่ะ จุฑามาศหวังสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ ชื่อทิพย์กิตตามหัชริยานุศาสตร์ค่ะ
แล้วก็ฟ้าสารวารีศรีวิไลค่ะ
ครับผมอายุเท่าไหร่กันบ้างเอ่ย
น้ำอายุ ยี่สิบหกค่ะเป็นพี่ใหญ่สุดเลยค่ะ
อืมไม่น่าเด็ก
ส่วนพัดกับฟ้าก็ ยี่สิบสาม เท่ากันค่ะ
ครับอันนี้ วเอ่ออยากให้พูดถึงความเป็นมายังไงครับถึงได้มาอยู่วงนี้แล้วก็สังกัดค่ายอะไร
ค่ะ ก็พวกเรานะคะมาจากค่าย โอเย่ Records ค่ะ
ครับผมแล้วได้ รวมตัวทำเพลงกันรวมตัวกันนานเท่าไหร่แล้วอะไรยังไง
ก็ตั้งแต่เดบิวต์มาก็เป็นระยะเวลาประมาณ
ค่ะ
สาม เดือนค่ะ ก็ซิงเกิลแรกออกไปแล้วเป็นชื่อเพลงว่า ติ๊กตอกใจมันสั่นค่ะ
ครับผมผลตอบรับเป็นไงบ้างครับแล้วตอนนี้สามารถติดตามได้ทางไหนบ้างกับ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ตอนนี้ก็ได้ เอ่อปล่อยออกมาเป็น Official Audio อยู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว เอ็ม วี ก็จะทำการอ่า
ปล่อยออกมาทีหลัง
ปล่อย
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตงดใช้เสียงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่การสัมภาษณ์นะครับเรียนเชิญท่านรองเลยครับ
มา ส่วนช่องทางการติดตามก็จะมีที่เอ่อเพจ Facebook ค่ะ Instagram แล้วก็มี TikTok ด้วยนะคะ ชื่อว่า davella dot official ค่ะ
ค่ะ ผลตอบรับตอนนี้ก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ คนรอบข้างบอกว่าฟังแล้วติดหูมากเลยเอาออกไม่ได้
ใช่
ใช่ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามฟังกันได้นะคะ
ครับผมแล้วแล้ววันนี้วันนี้เราได้มา งานแถลงข่าวดนตรีในสวนเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่วงของพวกเรานะคะ Davella ได้มีส่วนร่วมในงานดนตรีในสวนเพราะว่าพวกเราก็เป็นในฐานะค่ะ
ก็คือแบบรู้สึก รู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเฮ้ย Trio ก็แบบมีประสบความสำเร็จมาหลายยุคแล้วอะไรอย่างงี้แล้วเราก็เป็นอีกหนึ่ง Trio หนึ่งรู้สึกไง
ได้ไหม เราก็รู้สึกดีใจมาก
ก็รู้ เออก็ดีใจเนาะแล้วก็หวังว่าเราอยากจะไปถึงจุดนั้น
หวังว่าเราจะดัง
ๆใช่
ด้วยเหมือนกัน
เราจะดังปังๆแบบเขาด้วย
ใช่ค่ะ
ก็พวกเราจะทำฝึกฝนของเราให้ดีค่ะแล้วก็จะไปถึงจุดนั้นให้ได้ค่ะ
ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานพวกเรา Davella ด้วยนะคะ
มีมีเพจมีอะไรของวงของค่ายบ้าง
ก็มีเพจ Facebook นะคะ ชื่อ Davella ค่ะ แล้วก็มีทั้ง Instagram TikTok ค่ะ ชื่อว่า davella จุด official ค่ะ ส่วน YouTube ก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Oh Yeah Record ค่ะ
Instagram แต่ละคนมีไหมครับ
มีค่ะก็ของน้ำนะคะก็จะเป็น N A M J U T A M A S S ค่ะน้ำจุฑามาศค่ะ
ส่วนพัทนะคะจะเป็น Patty underscore พัทค่ะ เป็น P A T T I E underscore P A T ค่ะ
ค่ะ ส่วนฟ้านะคะ F A S R แล้วก็ W สามตัวค่ะ ฟ้าสาระวา
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ยังไม่ได้เข้านอน
ขอรูปแบบ เอ่อสวยๆปกติไม่ต้องท่าเยอะเพราะจะกลายเป็นเต็ม
ยังไม่ได้พักผ่อน
หนึ่งสองสาม
ก็ดูหน้าจอเรื่อยไป เจอกับเธอคนนั้น หัวใจก็หวั่นไหว เต้นเป็นจังหวะในใจ ดังคล้ายว่าติดต่อ ก็ใจมันติ๊กตอกติ๊กตอกเต้นอยู่อย่างนั้น ติ๊กตอกติ๊กตอกเก็บ